ค่ะ สวัสดีค่ะ คือแม่อำพร ปัตถาเป็นหัวหน้ากลุ่มเห็ดนางฟ้าของบ้านดินแซอ่อน ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อค่ะเด้อ ความเป็นมาแตะกอนกะเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจครัวเรือนค่ะ กะเฮ็ดมา10 ปี20 ปีแล้วค่ะ แต่กะว่ามันรายได้ดีก็เลยแนะนำสมาชิกมาเฮ็ดให้มันเป็นกลุ่มให้สามัคคีกันค่ะก็คือเฮ็ดมานานแล้วก็คือผ่านค่ะ รายได้เฮาก็ได้ประมาณ 80,000 บาทต่อรถล่ะค่ะรายได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอาขี้เลื่อย40รถค่ะ ส่วนผสมเฮาก็มีพวกน้ำตาลค่ะ มีห้ำแล้วก็มีปูนขาวนี่แหละค่ะ ผสมค่ะผสมก็มีแค่นี้แหละค่ะ อีกก้อนแรกเฮาก็เอาข้าวลังข้าวกล่องค่ะ เอาข้าวลังแล้วเฮาก็เอาไปนึ่งเฮาเอาข้าวเตานึ่งประมาณ7 ชั่วโมงค่ะนึ่งแล้ว7 ชั่วโมงก็โอเคมันสุกแล้วเฮาก็ให้มันเย็น ให้มันเย็นเฮาจังเอาหัวเสียหยอดเฮาหยอดแล้วเฮาก็เอาไปพักไว้ในโรงพักไว้มีหม่องพักเดือนหนึงเฮาจังเอาเข้าโรงเก็บดอก40รถนี่เฮาเฮ็ดประมาณได้ 5,500 ก้อนค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาดูมาชมมาเบิ่งมาอยากมาเยี่ยมมาเฮ็ดจังใดเบิ่งจังใดก็มาดูชมเบิ่งนะคะเด้อคือนะโมฟาร์มค่ะก็ขอฝากขอบคุณหลายๆค่ะ